ซีรีส์กำลังสนุกเลยครับ แต่ปวดตาเหลือเกินโอ้ยดูจอเล็ก ครั้นจะซื้อโทรศัพท์ที่เป็น Android TV ก็ไม่มีตังค์ครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะวันนี้ผมมีของใหม่มาแนะนำเพื่อนๆครับ เป็น Android Box KJR รุ่นมินิครับ มันดีตรงไหนครับ มันสามารถดูความละเอียดได้ถึง 6K เลยนะครับ ในราคาไม่ถึงพัน
555INFINITY.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับซีรี่ย์เกาหลีมันเป็นปัจจัยที่ 6 ของเราไปแล้วนะครับปัจจัยที่ 5 คือมือถือนะครับปัจจัยที่ 6 คือซีรี่ย์เกาหลีครับเราไม่สามารถขาดซีรี่ย์เกาหลีหรือหนังหรือละครอะไรได้เลยนะครับเรื่องการดูนี่ก็สำคัญนะครับวันนี้ครับมันมีตัวหนึ่งที่กำลังดังมากๆใน Tiktok นะครับคือ KJR Mini นะครับมันเป็น Android Box ที่ราคาดีมากไม่ถึงพันแต่ว่าได้ถึง 6K ครับถ้าเป็นปกติตัวที่เป็นในตลาดเราที่เป็นตัวยี่ห้อดังๆนะครับที่เรารู้จักกันเสี่ยวๆอะไรหรืออะไรต่างๆพวกนั้นนะครับมันก็จะแบบถ้า 6K อย่างนี้นะก็มีหลายพันนะครับ 3,000 4,000 เลยนะแต่ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันบาทแต่ดูได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับการใช้งานก็เหมือน Android Box ทั่วไปง่ายๆนิดเดียวครับเชื่อมต่อโทรทัศน์ปุ๊บแล้วเราก็ดาวน์โหลดแอปเหมือนมือถือได้เลยครับแบบ จริงเหรอทุกวันนี้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับเหมือนอย่างบ้านของผมนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีอันนี้ผมต้องบอกให้เพื่อนฟังกับเพื่อนไม่เข้าใจทีวีทุกวันเนี้ยเอาเฉพาะสมัยใหม่นะที่เป็น LED อ่ะไม่ใช่เอาจอที่เป็นจอแก้วสมัยก่อนนะครับเอาแบบโทรทัศน์สมัยใหม่ทุกวันนี้ที่ขายทั่วไปจะมี3แบบ1คือแบบธรรมดาเลยก็คือแบบต่อเน็ตไม่ได้อะไรไม่ได้ธรรมดา2คืออินเทอร์เน็ตทีวีต่อเน็ตได้แล้วก็ถ้าจะมีฟังก์ชันดู Netflix หรือ YouTube ก็ต้องเป็นเฉพาะของเครื่องเลยเหมือนของผมเป็นต้นและ3 Android TV Android TV นี่เหมือนเป็นมือถือแหละครับเราสามารถโหลดแอปทุกแอปบนโลกใบนี้ที่เกี่ยวกับดูหนังฟังเพลงพวกนี้นะมาใส่ในโทรทัศน์แล้วก็เปิดดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีเจ้า Android Box ตัวเนี้ยต่อให้เป็นโทรทัศน์ธรรมดาแรกเลยที่ไม่มีอะไรเลยนะครับเราเชื่อมต่อนี้เข้าไปเราก็สามารถดูผ่านเจ้าตัวนี้แล้วก็ไปออกจอโทรทัศน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านใครไม่มีเป็น Android TV อาจจะเป็นทีวีธรรมดาหรือเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีเอาตัวนี้เข้าไปติดก็จะช่วยได้นะครับส่วนใครที่เป็น Android TV อยู่แล้วไม่ต้องซื้อไปติดนะครับซื้อไปติดมันก็ซ้ำซ้อนกันมันก็แค่เปลี่ยนช่องที่เข้าเป็นช่องนี้แทนนะครับซึ่งตัวโทรทัศน์มันเป็น Android อยู่แล้วไม่ต้องซื้อมาติดนะครับอย่างงงซื้อมาติดนะครับนะตัวนี้ก็เฉพาะแบบคนที่ไม่มีงบไม่ถึงที่จะซื้อเป็น Android TV นะครับแต่ว่าชอบดูหนังชอบความบันเทิงอะไรอย่างนี้นะครับเจ้านี้จะช่วยได้แน่นอนนะครับบ้านผมก็เหมือนกันบ้านผมเป็นโทรทัศน์นะครับมันจะมีรีโมทฟังก์ชัน Netflix กับ YouTube แต่มีแค่นั้นมีแค่2อันไม่มีอันอื่นครับไม่สามารถโหลดได้ Prime Video Disney Plus VIU iQIYI พวกนี้ไม่ได้หมดเลยนะครับต้องหาดูในโน้ตบุ๊กหรือว่าในโทรศัพท์อย่างนี้นะครับซึ่งมันก็มันไม่สนุกอะยังไงดูโทรทัศน์สนุกที่สุดอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายวิธีการใช้งานทั้งหมดให้ฟังในวิดีโอนี้เลยนะครับเผื่อเพื่อนกำลังเลงอยู่จัดได้ตัวนี้มาดูกัน มาครับ KJR Android TV Box นะครับ เห็นไหมครับ 6K อันนี้ไม่รู้อะไร เป็น Wi-Fi ใช่ผมลืมบอกไป ตัวนี้เป็น Wi-Fi ด้วยครับ บางตัวนะครับ บางตัวนะไม่ใช่ทุกตัวนะ Android TV Android Box เนี่ยบางตัวมันต้องใช้สายแลนอย่างเดียวต่อ Wi-Fi ไม่ได้มีนะครับ บางคนพลาดซื้อไปเห็นแก่ของถูกไงพลาดซื้อไปเรียบร้อยครับ ต้องโยงสายแลนมาอีก <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับเป็นบลูทูธได้ด้วยนะครับ ก็หมายความว่าแบบบลูทูธขึ้นหน้าจออะไรประมาณนี้ มันสามารถรับแทนโทรทัศน์ได้บางทีโทรทัศน์เราอาจจะไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับ เยี่ยมเลยนะครับอ่ะครับตัวไม่มีอะไรละนะครับมาเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ ซื้อไปไม่ต้องกลัวติดตั้งไม่เป็นใช้งานไม่เป็นครับ มีคู่มือแบบเล็กน้อยบอกให้ครับ ใช้ได้เลยแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับนี่มีวิธีมีรับประกันอะไรพร้อมหมดเลยครับนี่เห็นไหมดูได้หมดเลยเห็นไหมดูทีวี Disney+ VIU 2 ID Netflix iQiyi ได้หมดเลยนะครับสุดยอดอ่ะมาเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้เราไปดูที่ตัวเราก่อนนะครับนี่ KJR Mini ครับ อันนี้คือเอาจริงนะ ผมแกะกล่องมาแล้วแหละอันนี้ผมใส่กลับไปใหม่ให้ดูเหมือนแกะกล่องอีกที เพราะว่าผมถ่าย Tiktok มาก่อนนะครับ ตรงนี้ผมได้รับมาจากร้านใน Tiktok นะครับอ่ะมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คืออันนี้ตรงตัวข้างหน้ามันเป็นรอยๆอย่างนี้ เพราะว่าเขาติดตัวที่กันรอยมา แล้วมันเป็นกาวมันยังล้างไม่ออกครับ ใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันก็หายที่เห็นนี่คือคราบกาวนะครับคราบกาวจากตัวกันรอยเขากลัวจะเป็นรอยนะครับ ถ้าเกิดคราบกาวหมดมันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่เงาๆแบบนี้เลยนะครับเงาๆแบบสวยเลยนะครับ ตอนนี้มันเป็นคราบกาวอยู่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับ ดูรอบตัวครับนี่เห็นไหมครับ มีช่องสายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทั้งช่องสาย AV ช่องสายแลนนะครับ ช่อง HDMI ช่องอันนี้ช่องเก็บสายไฟเข้านะครับ DC นะ แล้วก็มี USB 2 ช่องแล้วก็ TF card นะครับนั่นแปลว่าเราก็สามารถดูหนังก็ได้นะเราจะดูแบบเอาหนังหรือเอาอะไรก็ไม่รู้ว่าใส่ใน TF card เราเนี่ยแล้วก็มาเปิดดูได้ด้วยสุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูของทั้งหมดก่อนนะครับ นี่ก็จะมีอันนี้เป็นสาย HDMI นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าให้มาค่อนข้างสั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ยาวมากใช้ได้เลย แต่ถ้าใช้ยาวหน่อยก็ต้องหาอันใหม่มาเปลี่ยนนะครับ มันให้สั้นนิดเดียวเองนะครับแล้วก็มีอันนี้ไฟเข้านะครับ ตัวเสียบไฟเข้า เป็นหัวกลมๆแบบ DC อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยเยี่ยมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือแบบละเอียดนะครับนะอันนี้คือแบบคร่าวๆแบบบอกใช้งานคร่าวๆนะครับ อันนี้คือแบบละเอียดเลยละเอียดยิบเป็นมากับเครื่องเลยนะครับ โอเคในหนึ่งกล่องมีเท่านี้นะครับ การใช้งานของเขานะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ เสียบไฟเข้าเครื่องเพื่อเปิดเครื่องเหมือนเปิดพัดลมอะไรอย่างนั้นนะครับ และเอาสาย HDMI นี้ต่อเข้ากับโทรทัศน์ครับ จากนั้นเราเปิดโทรทัศน์แล้วเลือกช่อง HDMI ที่ตรงกับตัวนี้ครับปุ๊บมันขึ้นหน้าจอมาเป็นของตัวนี้เลย เราก็ควบคุมด้วยรีโมทครับ จบเหมือนเราควบคุมสมาร์ทโฟนในโทรทัศน์เลยจะเป็น Android เลยนะครับ จะเข้าเว็บเข้าแอปอะไรก็ได้หมดเปิดดูจากตัวนี้ได้เลย แค่นั้นง่าย ๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเร็วๆก่อนในการเวลาใช้งานจริงเพื่อนจะได้เข้าใจนะครับมาเดี๋ยวผมต่อกับโทรทัศน์ใช้งานจริงให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่ะมาครับทุกคนทำมาเรียบร้อยครับดีครับตัวนี้มันก็จะวุ่นวายอย่างนี้นิดนึงธรรมดาครับเดี๋ยวพอติดเสร็จปุ๊บเก็บสายหมดก็ดูดีแล้วนะครับอ่ะวิธีการใช้งานนะครับที่ผมบอกไปนะครับเราเสียบปลั๊กไฟตัวนี้เพื่อเปิดเครื่องเลยนะครับ แบบนี้ปั๊บแล้วเราก็เอาเสียบเข้าช่องนี้ที่ไฟเข้านี้นะครับ ปึ๊บนี่ ขึ้นยัง จะมีอะไรขึ้นมานี่ครับตรงนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือมันกำลังบูตเครื่องอยู่ก็รอไปแล้วก็เสียบ HDMI อะไรต่อไปได้สาย HDMI นะครับนี่ตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะครับโทรทัศน์สมัยใหม่มีหมดแล้วช่อง HDMI นะครับเราก็เอาเนี่ย HDMI เนี่ยเสียบเข้ากับตัว Android Box ของเรา 1 อันนะครับและอีกอันหนึ่งก็ไปเสียบเข้ากับหลังโทรทัศน์ได้เลย ช่องไหนก็ได้ครับแล้วแต่บางเครื่องก็มีหลายช่องเครื่องก็มีช่องเดียวนะครับนี่ครับถ้าจะวางให้สวยครับวางให้มันตรงกับหน้าจออย่างนี้นะครับเวลาเราใช้รีโมทกดก็ได้กดตรงโทรทัศน์เหมือนหน้าจออะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยเสร็จสมมุติครับแค่นี้ครับง่ายๆครับไฟเข้า HDMI จบเลยครับทีนี้ครับเดี๋ยวลองเปิดในโทรทัศน์ดู นี่ครับมันจะยังไม่เจอครับเพราะว่าผมต่อตั้งแต่ช่อง2มั้งครับเราก็เลือกช่องที่สายเข้ามานี่ครับ นี่ครับเป็นช่อง2นี่ครับเรียบร้อยเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนี่อันนี้ก็คือหน้าจอของตัว Android Box ของเรานะครับ เฮ้ยได้อยู่นะที่ผมบอกว่ามันถึง 6K อ่ะมันสำคัญที่ตรงนี้ครับดูใกล้ๆผมซูมเข้าไปดูนะครับ ชัดไหม ชัดอยู่นะบางตัวนะครับมันจะมีบางตัวที่ราคาถูกที่แบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นระดับแค่ 1080 HD นะครับ1080 ก็คือแค่แบบ Full HD ธรรมดาโทรทัศน์จอใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะแตกได้มีโอกาสนะครับอันนี้ถึง 6K มันเลยไม่แตกเราซูมไปดูใกล้ๆใหม่เห็นไหม ภาพชัดอยู่นะครับไม่แตกเลยนะครับ นี่ครับหน้า home ครับอย่างที่เห็นไปมันก็จะมีแบบพื้นฐานนะครับเนี่ยก็จะมี YouTube มี Google Chrome มี MiFi แล้วก็มี Google Play นะครับตรงนี้ไม่เป็นไรดูหน้าแอปก็ได้ครับนี่บังคับที่รีโมทตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราบังคับที่รีโมทนี้มาดูหน้าแอปนี้แล้วกันนะครับปึ้ง นี่นะครับสำหรับหน้าแอปนะครับเห็นไหมครับเหมือนสมาร์ทโฟนไหม <laughs> เหมือนมากเลยนะมีแกลเลอรี่มีนาฬิกามีแบบ chin up ก็มีนะมีทุกอย่างเลยครับเอาที่สำคัญสำคัญพอผมรู้ว่าทุกคนซื้อไปตัวเนี้ยแน่นอนครับดูหนัง Netflix Prime Video Disney Plus อะไรพวกนี้ ใช้รีโมทบังคับได้เลยนะครับที่เขาให้มา Netflix ครับมี Prime Video มีแล้วก็จะมี YouTube นะครับที่เหลือก็ KP ยังไม่มีดู Store ไม่มีมันก็เป็นพวกไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับเราสามารถเข้าใน Play Store ตรงนี้ปุ๊บนะครับ น่าต้องล็อกอินก่อนแน่เลยไม่รู้ก่อนนะใช่ครับเราต้องล็อกอินเข้าเรามี username อะไรแล้วก็ล็อกอินเข้าแล้วเราก็โหลดแอปที่ต้องการมาได้เลยครับอย่างที่บอกไปครับทุกแอปเลยไม่ว่าจะเป็น Netflix Prime Video ไม่มีอยู่แล้วไม่ต้องโหลดไม่ว่าจะเป็น iQIYI VIU อะไรอ่ะ Disney Plus Hotstar ใช่ไหมทุกอันนะครับเราสามารถโหลดได้ผ่าน Play Store เหมือนเป็นแอปในสมาร์ทโฟนเลยนะครับหรืออันนี้ไม่แนะนำนะครับแค่พูดเฉยๆพูดเปล่าๆเฉยๆเวลาดูหนังออนไลน์ใช่ไหมพิมพ์หนังออนไลน์ HD อะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้า Google Chrome ได้ครับแล้วก็พิมพ์หาพิมพ์ข้อมูลมันเป็นเหมือนใน Android เลยเหมือนผมที่บอกครับแล้วก็ ทำตามขั้นตอนไปเลยนะครับแล้วเราก็พิมพ์หาได้เลยเหมือนสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องนะครับแค่นี้ครับก็ใช้งานง่ายมากเลยควบคุมทุกอย่างผ่านรีโมทนะครับซึ่งตัวนี้มีเมาส์โหมดด้วยนะครับบางจังหวะแบบอย่างเมื่อกี้ผมจะให้ดูพอดีอ่ะ Google Chrome ปุ๊บอย่างนี้มันกดอะไรไม่ได้นะครับแล้วกดตัวนี้มันจะเป็นเมาส์โหมดปั๊บพอเมาส์โหมดนี่เราจะเลื่อนเมาส์เห็นไหมเลื่อนเมาส์มาคลิกได้ด้วยนี่เห็นไหมครับสำหรับไปทำต่อปั๊บว้า เห็นไหมครับก็จะได้เป็นแบบเหมือนเป็นเมาส์ก็ได้แล้วก็เป็นรีโมทก็ได้แล้วแต่นะครับเห็นไหมแล้วก็สามารถพิมพ์หาอะไรต่างๆนานาได้เลยดูสิ แล้วก็ในรีโมทครับก็จะมีพวกเพิ่มลดเสียงอะไรครับคือใช้แทนรีโมทโทรทัศน์ได้เลยพูดง่ายๆแต่อันดับแรกตรงนี้อย่าลืมนะครับมันต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตที่ผมบอกตรงนี้มันจะเป็นสายแลนก็ได้ Wi-Fi ก็ได้ถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วใช้ไม่ได้อย่างงงนะครับต่อเน็ตก่อนนะครับนี่เข้ามาภาษาก็มีภาษาไทยไหม เอ้ยมีภาษาไทยด้วยเหรอ ก็ภาษาไทยอ้าวนี่ก็ไทยอยู่แล้วดิทำไมไม่เห็นมีเลย <laughs> มันไม่เห็นไทยเลยอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็ไปที่ network ครับก็มันจะหา Wi-Fi นะครับแล้วก็ดูว่ามี Wi-Fi ที่เชื่อมต่อถึงไหมในห้องนี้อะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้มีเยอะแยะเลยแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับอ่ะเรียบร้อยครับผมเชื่อมต่อเสร็จแล้วครับมาเรามาดูกันอ้าวนี่มันจะมีสัญญาณขึ้นตัวนี้ครับเป็นตัว Wi-Fi นี้ว่ามี Wi-Fi อยู่นะครับอาจจะไม่เต็มเพราะว่าผมอยู่ไกลหน่อยไมค์ห้องหนึ่งห้องถ่ายงานนะครับอ่ะโอเคทีนี้ครับไม่ต้องกลัวครับโทรทัศน์เราเป็นแบบไหนเราเลือกปรับได้ตามต้องการครับกดมาที่ more setting ตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วเลือกที่กำหนดค่ากำหนดอุปกรณ์ตัวนี้นะครับแล้วมาเลือกตรงนี้ครับคำว่าจอแสดงผลนี้นะครับจอแสดงผล ดูครับปุ๊บแล้วก็เราสามารถเลือกความละเอียดของโทรทัศน์ได้ครับบางคนโทรทัศน์อาจจะแบบว่าต่ำๆหน่อยก็อาจจะต้องใช้แบบ แค่480แบบไม่อะไรเงี้ยหรือว่า auto ไปเลยก็ได้นะครับมันจะปรับให้ตามของเราอัตโนมัติเลยนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยมันจะ 1080p นะครับมันก็จะได้เป็นแบบนั้นมัน auto ไปไหมหรือเป็นปี60 เฮิร์ตซ์นะครับก็ถ้าบางคนละเอียดกว่านั้น 4K 6K อะไรก็จัดไปได้ครับอย่างที่ผมบอกครับมันไปได้สูงสุดถึง 6K เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปรับแต่งได้หมดเลยนะครับหน้าจอบางทีมันเล็กใหญ่ไปก็ปรับขึ้นได้ให้มันแบบพอดีเรานะครับ Advanced Setting เนี่ยปรับสีอะไรได้หมดเลยนะถ้าผมก็ ไม่อยากคิดอะไรมากก็ auto ไปเลยง่ายๆนะครับเนี่ยปรับได้หมดเลยนอกจากนั้นนะครับเมาส์คีย์บอร์ดภาษาวันที่เวลา ทุกอย่างเลยครับปรับได้เหมือนAndroid อย่างเมื่อได้ที่ผมบอกนะครับแล้วก็ปรับไปให้ตรงกับเครื่องของเราก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะดูหนังฟังเพลงก็จัดไปได้เลยนะครับลองดู YouTube หน่อยสิYouTube ไม่แน่ใจต้อง login ก่อนไหมนะ หรือแบบดูได้เลยเป็นแบบ guest อะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจลองดูครับนี่เห็นไหมครับก็สามารถเข้ามาดูได้เลยครับถ้าใครจะ login อะไรก็ได้ครับวันนี้ผมให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับว่าเฮ้ยมันดูได้จริงอ่ะนะเราดู Tom and Jerry ดูสิ ว่าภาพที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ใช่ไหมครับโฆษณาขึ้นเลยครับแหมสมจริงจริงๆครับ นี่เรียบร้อยครับอุ้ยโอ้ชัดอยู่ชัดอยู่ นี่ทอมแอนด์เจอรี่นะการ์ตูนมันเก่าคือมันไม่ชัดที่การ์ตูนแต่แบบภาพผมมองเห็นอยู่ชัดนะครับเฮ้ยได้อยู่ว้าวผ่านครับผ่านอ่ะดูที่มันชัดขึ้นกว่าเดิมดีกว่านะครับจะรู้ว่ามันดูชัดได้จริงๆเห็นไหมครับอ่ะซูมมาดูไกลๆเห็นไหมครับอันนี้คือแบบชัดแล้วนะครับโอ้ชัดละเอียดยิบเลยว้าวเยี่ยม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 ว้าวแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนโทรทัศน์ของเราเป็น Android TV ได้แล้วง่ายๆด้วยตัวนี้เลยครับ KJR Mini นะครับมินิจริงๆครับเล็กกระทัดรัดเนี่ยได้ว่าแบบเหมือน เราพกพาไปข้างนอกได้เผื่อไปนอนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปดูหนังก็พาไปได้เลยเล็กนิดเดียวครับสุดยอดมากเลยนะครับในราคาแบบหลักร้อยครับคิดดูดิครับได้ขนาดเนี้ยสุดยอด ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมาแนะนำนะครับเพราะทุกวันเนี้ยอย่างผมบอกไปพวกซีรีส์เกาหลีพวกหนังความสนุกความบันเทิงอ่ะมันขาดไม่ได้นะครับมันต้องมีนะครับแล้วถ้ามีตัวนี้อีกก็มันก็จะดีกว่าเราไม่ต้องไปเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดดูต่อสายหรือว่าดูจอเล็กอะไรอย่างนี้นะครับดูจอใหญ่ให้เต็มตาแบบนี้ได้ความชัดถึง 6K เลยนะครับ นี่แหละครับคือของเจ๋งๆที่ผมมารีวิวเพื่อนดูในวันนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีของเจ๋งของใหม่ของแปลกออกมาผมจะจับมารีวิวเพื่อนดูเป็นคนแรกๆอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอไป สร้างความบันเทิงในชีวิตต่อก่อนดีกว่านะครับกำลังติดซีรีส์เกาหลีพอดีเลยนะครับไปดูก่อนนะครับไปละสวัสดีครับ ไป ดูอะไรดี